punpunshops บริการเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม War Thunder หรือเกมอื่นๆ ก็มีให้เลือกอย่างมากมาย สามารถเข้ามาใช้บริการได้จากลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับ เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับเพื่อได้จ่ายค่าสำลีผม
สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ F สิบหก แล้วก็ mig 29 ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเหมาะกับผู้เล่นที่ยังไม่รู้ว่าจะปั้นสายไหนดีนะครับ ระหว่าง F สิบหก แล้วก็ mig 29 ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ โดยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสเปคเครื่อง ซึ่งผมเคยได้ทำไปในคลิปของ mig 29 แล้วนะครับ โดย mig 29 แล้วก็ F สิบหก เนี่ยเมื่อนำสเปคมาเทียบกันนะ mig 29 ก็จะชนะทุกด้านนะครับ ทั้งด้านความเร็วอัตราเร่งแล้วก็การเลี้ยวนะครับ แต่ว่า F สิบหก เนี่ยก็ยังมีความเร็วช่วงที่เลี้ยวชนะ mig 29 ได้อยู่นะครับ ก็คือช่วงความเร็ว หกร้อย ถึง แปดร้อย นะครับ ส่วนต่ำกว่า ห้าร้อย เนี่ยก็จะกลับไปแพ้ mig 29 นะครับ ส่วนเรดาร์เนี่ยของ F สิบหก จะสามารถปรับให้ค้นหาได้กว้างกว่าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แต่จะมีเรดาร์หมวดเดียวนั่นก็คือ เอส อาร์ ซี พี ดี แบบ All Aspect นะครับ ซึ่งช่วยให้เราสามารถรู้ตำแหน่งได้กว้างมาก ส่วนของ mig 29 เนี่ยจะมีเรดาร์ให้เลือกหลายหมวด ไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ ซี พี ดี ที ดับเบิลยู เอส หรือจะเป็น เอช เอ็ม ดี ที่เป็นการล็อกด้วยหมวกของนักบิน ส่วนทางฝั่งเรดาร์ บี วี อาร์ เนี่ยจะยัดมา สอง แบบเลยนะครับ นั่นก็คือแบบ All Aspect แล้วก็ Head On ทำให้เวลาเราเปลี่ยนหมวดเรดาร์เนี่ยมันก็จะมีหมวดซ้ำกัน สอง หมวดนั่นเองนะครับ แต่จากหมวดเรดาร์ที่ให้มาเนี่ย ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ผมก็จะแนะนำเป็น ที ดับเบิลยู เอส นะครับ เพราะว่าการ track ของ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยจะทำให้เราเห็นศัตรูได้ตลอดเวลา และก็จะรู้ความเร็วทิศทางที่กำลังจะไปด้วยนะครับ ทำให้เราดักได้ง่าย แต่เรดาร์ของ mig 29 เนี่ย เพราะมันชอบล็อกไม่ติด แล้วก็มองไม่เห็นศัตรูในจอเรดาร์นะครับ ยกเว้นลำที่เรา track อยู่ แต่ถึงจะล็อกยาก แต่พอล็อกแล้วเนี่ยจะไม่หลุดง่ายเหมือนของฝั่งอเมริกานะครับ ที่แค่เลี้ยวออกด้านข้างเนี่ยก็จะหลุดแล้วนะครับ ส่วนทางด้าน missile บี วี อาร์ อย่าง อาร์ ยี่สิบเจ็ด อี อาร์ ของ mig 29 นะครับ ก็จะดีกว่า เอ เอ เอ็ม เจ็ด เอ็ม ของ F สิบหก นะครับ ทางด้านความเร็วแล้วก็การเลี้ยวแต่จะมีอัตราการ kill พอๆกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งถึงสอง kill ต่อเกม ส่วน missile ระยะใกล้อย่าง อิม ไนน์ แอล กับ อาร์ หกสิบ เอ็ม เนี่ย อิม ไนน์ แอล ก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ โดยจะล็อกได้ไกลกว่าแล้วก็กิน flare น้อยกว่า ทำให้มันมีอัตราการ kill ที่ดีกว่า อาร์ หกสิบ เอ็ม นะครับ และด้วย อิม ไนน์ แอล ที่มันดีมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ F สิบหก มีอัตราการชนะมากกว่า mig 29 ไปด้วยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยถึงแม้ตัวเครื่องของ mig 29 จะมีความสามารถมากกว่า F สิบหก แต่ F สิบหก มีเปอร์เซ็นต์การฆ่าได้ที่สูงกว่า ทำให้อเมริกามักจะชนะฝั่งโซเวียตอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PukPik เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ PukPik ก็ต้องขอลาไปก่อน โชคดีสมดีแปะหัวครับ บ๊ายบาย
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't.